ก็โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสนี้ครับ นี่นะครับ ผมก็จะเข้าไปดูเลย ใครอยากได้ครับ อันนี้ผมเล่นเป็นพลสั่นสะเทือนนะครับ เลเวล 90 เท่าไหร่นี่แหละครับ ใครอยากได้ครับ มาก่อนได้ก่อนนะ ผมบอกแล้วนะ มาก่อนได้ก่อนนะ นี่นะครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อผม ผมจะกดเข้าสู่ระบบให้ดูนะ ได้แล้วครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ